กรุผี 3D
ลองดี บุกถ้ำผีกองกอย บ้านสวนหลังเล็ก ตั้งอยู่ในที่ลับตาคน ท่ามกลางป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ โดยมีนายเดชชายวัยกลางคนเป็นเจ้าของบ้าน สมัยก่อนนายเดชได้ไปร่ำเรียนที่กรุงเทพ แต่พอจบมาแล้วก็ได้มาทำเกษตรผสมผสานอยู่ที่บ้าน ประกอบกับตัวของนายเดชเองชอบเรื่องลี้ลับไสยศาสตร์ จึงไปเรียนวิชาอาคมต่างๆจากอาจารย์คารวาส ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาชอบปลีกวิเวกอยู่เพียงลำพัง จนกระทั่งวันหนึ่ง นายเดชได้รับโทรศัพท์จากนายสอนซึ่งเป็นเพื่อนรักสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน นายสอนบอกกับนายเดชว่า อยากมาเที่ยวพักผ่อนที่บ้านนายเดช ซึ่งนายเดชก็รู้สึกยินดีมากเพราะเพื่อนรักห่างหายไปหลายปีจะมาหา จึงเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอ เมื่อนายสอนมาถึงต่างคนก็ต่างดีใจและถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน ไอ้สอนมึงเป็นยังไงบ้างวะไม่ได้เจอกันนานมากดูผอมไปนะมึง กูก็สบายดีเรื่อยๆอ่ะแล้วมึงล่ะเป็นยังไงยังชอบเล่นของสักยันต์เหมือนสมัยหนุ่มๆอยู่หรือเปล่า มันก็แน่อยู่แล้ว ดีเลยมานอนป่านอนเขาแบบเนี้ยกูจะได้หลับสบายไม่ต้องกลัวมึงคงมีของดีกันผีกันสางได้ มึงสบายใจได้เลยเพื่อน ตกเย็น ทั้งสองคนได้นำเต็นท์มากางริมสระน้ำและนำเบ็ดมาปักไว้ ถ้าปลาติดเบ็ดก็จะมาย่างเป็นอาหาร ระหว่างนั้นนายเดชกับนายสอนก็ได้สนทนากันตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน ผ่านไปหลายชั่วโมงจึงไปดูเบ็ดที่ใส่ไว้ปรากฏว่าเหยื่อที่ใช้ไว้ล่อปลาหายไปซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าปลาจะมากินเหยื่อแล้วจะไม่ติดเบ็ด นายเดชจึงสังเกตดูพื้นดินรอบริมสระน้ำก็เห็นว่ามีรอยเท้าประหลาดคล้ายกับรอยเท้าของคนแต่มีขนาดเล็กและมีเพียงข้างเดียว สงสัยผีกองกอยมาขโมยปลาวะ เฮ้ยมึงพูดเล่นเปล่าวะสมัยนี้ยังมีผีกองกอยเหรอกูก็นึกว่าจะมีแต่ในนิทาน มึงคงไม่เชื่อสินะว่าผีกองกอยมีจริง กูก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งวะเพราะยังไม่เห็นกับตา เดี๋ยวมึงเอาเหยื่อมาใส่เบ็ดไว้เหมือนเดิมถ้าเบ็ดติดปลาแล้วก็คอยดูแล้วกันเดี๋ยวผีกองกอยมันก็จะเอาปลาไปกิน นายสอนได้ยินดังนั้นก็นึกสนุกขึ้นมา อยากเห็นแล้วสิว่าผีกองกอยหน้าตามันเป็นยังไง จึงนำเหยื่อซึ่งเป็นปลาเล็กปลาน้อยมาใส่เบ็ดแล้วปักไว้ที่เดิม จากนั้นจึงแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆเมื่อเห็นว่าปลาในสระเริ่มติดเบ็ดแล้ว เพียงไม่นานก็มีตัวประหลาดรูปร่างเล็กคล้ายเด็กหัวโตผมยุ่งเหยิงหน้าตาเหมือนลิงแต่ที่สะดุดตาคือ มันมีขาข้างเดียว ส้นเท้าของมันจะอยู่ด้านหน้าส่วนเท้าจะหันไปข้างหลัง มันกระโดดลงไปในสระแล้วเอาปลาที่ติดเบ็ดนั้นออกไป แต่ยังไม่กินทันทีมันกระโดดกลับไปยังป่า นายสอนเห็นดังนั้นก็ได้แต่อึ้งตะลึงกับสิ่งที่เห็น ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะได้มาเห็นผีกองกอยตัวเป็นๆเฮ้ยไอ้สอน ไอ้สอนนิ่งเชียวนะมึงก็กูตกใจว่ะไม่คิดว่าผีกองกอยมันจะมีจริงๆ แล้วทีนี้มึงเชื่อหรือยังว่ากูไม่ได้พูดเล่น กูเชื่อแล้ว ว่าแต่ผีกองกอยมันจะเอาปลาไปไหนวะมันคงเอาไปให้พรรคพวกของมันกินนะสิแสดงว่ามันมีหลายตัวงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ พวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำไม่ไกลจากที่นี่ แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายใครหรอกนะถ้าคนไม่ทำมันก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของนายสอนจึงชักชวนนายเดชให้พาไปที่ถ้ำของผีกองกอย แต่นายเดชไม่ยอมพาไปเพราะเกรงว่าถ้าไปรบกวนผีกองกอยถึงถิ่นที่อยู่ของมัน มันอาจไม่พอใจและถูกทำร้ายได้ แม้นายสอนจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่ความอยากรู้อยากเห็นมีมากกว่า และเขาคิดว่าถ้าเจอที่อยู่ของผีกองกอยจริงๆก็คงต้องส่งข่าวชักชวนพรรคพวกที่ชอบค้นคว้าเรื่องลี้ลับมาดูผีกองกอยให้เห็นกับตา และตัวเขาเองก็จะได้รับผลประโยชน์ไปด้วย นายสอนจึงฉวยโอกาสวันที่นายเดชเข้าไปทำธุระในเมืองใส่เบ็ดในสระไว้เพื่อล่อให้ผีกองกอยออกมา เมื่อถึงตอนกลางคืน ผีกองกอยก็ออกมาเอาปลาที่ติดเบ็ดแล้วกระโดดเข้าป่า ระหว่างนั้นนายสอนได้หยิบปืนลูกซองของนายเดชพกติดตัวไปด้วยพร้อมไฟฉายสะกดรอยตามผีกองกอยไปอย่างช้าๆ จนถึงถ้ำแห่งหนึ่งกลางป่า ผีกองกอยได้กระโดดเข้าไปในถ้ำ นายสอนก็ตามไปติดๆแต่แล้วก็ต้องหยุดที่บริเวณกลางถ้ำเมื่อเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบๆตัวเขาเต็มไปหมด พร้อมกับเสียงหายใจดังครืดคราดของสิ่งประหลาดเหล่านั้น แสงไฟฉายสลัวๆที่ส่องไปรอบๆถ้ำก็ทำให้เขาเห็นว่า มีผีกองกอยกำลังจ้องมองเขาอยู่ พวกมันต่างกระโดดเข้ามา นายสอนตั้งสติลั่นไกปืนออกไปอย่างไม่รอช้า แต่แล้วกระสุนปืนก็ไม่อาจระคายผิวของผีกองกอยได้เลย นายสอนตัดสินใจวิ่งออกจากถ้ำขณะที่ผีกองกอยก็วิ่งไล่ตามมา เมื่อใกล้จะพ้นปากถ้ำกลับมีหินขนาดใหญ่เคลื่อนเข้ามาปิดปากถ้ำเอาไว้ โถ่เว้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยกูจะต้องมาตายที่นี่เหรอ นายสอนหันไปเผชิญหน้ากับผีกองกอยลั่นไกปืนใส่พวกมันอีกครั้งอย่างไม่ยั้งมือ แม้บางตัวมันจะล้มลงไปแต่ก็ลุกขึ้นมาใหม่พร้อมกระโดดเข้าหา นายสอนพยายามปัดป้องตัวเองให้พ้นจากผีกองกอยอย่างทุลักทุเล ทันใดนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงดังครืน นายสอนหันมองไปยังปากถ้ำเห็นว่าหินก้อนใหญ่ที่ปิดหน้าถ้ำไว้ได้ถูกเปิดออกอย่างน่าอัศจรรย์ เสือโคร่งตัวใหญ่ยืนอย่างองอาจดวงตาของมันเป็นสีขาวประกายราวกับว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดา จากนั้นจึงกระโจนเข้าใส่ผีกองกอยจนแตกกระเจิง เสือโคร่งตัวนั้นได้ไล่ผีกองกอยเข้าไปในถ้ำลึกจนไม่เหลือแม้ตัวเดียว นายสอนยืนดูเหตุการณ์อย่างตกตะลึง แต่เมื่อตั้งสติได้ก็รีบวิ่งออกมาจากถ้ำแล้วกลับไปยังบ้านสวนทันที หลังจากนั้นไม่นานนักนายเดชก็กลับถึงบ้านพอดี เขาเห็นนายสอนนอนหลับตาด้วยความเหนื่อยล้า ส่วนนายสอนไม่ได้ยินเสียงเดินก็รู้ทันทีว่าเพื่อนรักกลับมาแล้ว แต่ด้วยความเหนื่อยจึงไม่ยอมลืมตา แต่ก็ถามไถ่นายเดชเช่นกัน ไอ้เดชมึงกลับมาแล้วเหรอ มาดึกเชียวนะมึง ก็กูบอกมึงแล้วไงว่าจะมาดึก แล้วมึงล่ะ ไปทำอะไรมา นอนหมดสภาพเลยนะ กูวิ่งหนีผีกองกอยนะสิ มันจะฆ่ากู กูเคยเตือนมึงแล้ว แล้วมึงจะตามมันไปทำไม กูก็แค่อยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน มันมีกี่ตัว มึงนี่อยากรู้อยากเห็นไม่เข้าเรื่อง เออ กูขอโทษ แล้วมึงรู้ไหม ตอนที่ผีกองกอยจะฆ่ากูมีเสือตัวใหญ่มาช่วยกูด้วยว่ะ กูคิดว่ามันคงไม่ใช่เสือธรรมดา นายสอนลืมตาขึ้น แล้วลุกขึ้นนั่ง พร้อมจะเล่าเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นให้กับนายเดชฟังอีกครั้ง แต่แล้วเมื่อเขาหันหน้ามองนายเดชก็แทบช็อก เพราะดวงตาของนายเดชทั้งสองข้างเป็นสีขาวแวววาว ไม่มีตาดำ คล้ายกับดวงตาเสือโคร่งที่เขาเห็นในถ้ำ นายสอนขยี้ตาตัวเองอีกครั้ง คิดว่าตาฝาดไป แต่มองชัดๆ ดวงตาของนายเดชก็ยังเป็นสีขาวนายสอนตกใจมาก ปากสั่น พูดติดๆขัดๆ ไม่เป็นคำ ไอ้เดช มึงเป็นเสือโคร่งตัวนั้นใช่ไหม ใช่ กูเอง แต่มึงไม่ใช่เสือโคร่งธรรมดา หรือว่ามึงเป็นเสือสมิง ถึงกูจะเป็นเสือสมิง มึงก็ไม่ต้องกลัวกูหรอก กูมีสติดี ไม่ทำร้ายเพื่อนแน่นอน นายสอนเริ่มถอยห่าง ขณะที่ดวงตาของนายเดชก็ค่อยๆกลับมาเป็นดวงตาของคนปกติ แต่นายสอนก็ยังไม่หายหวาดกลัว ไอ้สอน มึงคิดดูดีๆนะ ถ้ากูจะฆ่ามึง จะทำร้ายมึง กูทำไปนานแล้วตั้งแต่วันแรก กูคงไม่รอจนถึงวันนี้หรอก มึงสัญญานะ ว่าจะไม่ทำอะไรกู กูเคยผิดคำพูดกับมึงไหม ตั้งแต่คบกันมา นายสอนได้ยินดังนั้นก็เบาใจ เห็นแววตาที่จริงใจของนายเดชจึงเชื่อมั่นว่าเพื่อนรักไม่ทำร้ายอย่างแน่นอน หลังจากนั้น นายสอนก็ถามนายเดชถึงสาเหตุที่ต้องกลายมาเป็นเสือสมิง ได้ความว่า นายเดชนั้นได้ไปร่ำเรียนวิชาเสือสมิงจากอาจารย์ที่เขานับถือ เมื่อเกิดเหตุร้ายอะไรก็จะเอาตัวรอดได้ สามารถจำแลงกายเป็นเสือได้ แต่การเป็นเสือสมิงนั้นก็มีอยู่หลายสาเหตุ ทั้งการเล่นของเล่นไสยศาสตร์มากเกินไป การทำผิดครูจนทำให้กลายเป็นเสือสมิง หรือแม้แต่การเรียนวิชาเสือสมิงก็ทำให้เป็นเสือสมิงได้ และเหตุนี้เองที่ทำให้นายเดชต้องมาสร้างบ้านกลางสวนที่ห่างไกลผู้คน เพราะไม่อยากให้ครอบครัวและคนอื่นรู้ว่าตัวเขาเองเป็นเสือสมิง เพราะถ้าวันใดที่วิชาเสือสมิงแก่กล้ามากๆ แล้วตัวเขาไม่อาจควบคุมได้ อาจทำให้ไม่มีสติทำร้ายคนรอบข้างได้เช่นกัน จึงมาสร้างบ้านหลังเล็กอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นที่ลับตาคนรอบๆบริเวณบ้านของนายเดชนั้น ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของผีกองกอย นายเดชจึงคุ้นเคยกับผีกองกอยดี และรู้ว่าหากใครไปรบกวนมันถึงถิ่นที่อยู่อาศัย มันก็จะทำร้ายเอาได้นั่นเอง ซึ่งแม้ว่านายเดชจะมีวิชาเสือสมิง สามารถเอาชนะพวกผีกองกอยได้ แต่เขาอยากอยู่อย่างสงบมากกว่าการเบียดเบียนกันและกัน แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า ผีกองกอยนั้นมีจริง ไม่แน่ แถวบ้านคุณอาจจะมีผีกองกอยอยู่ก็เป็นได้
คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ